โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาในเกมนี้กันหน่อยพ่อมดของเรานั่นเองนะเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดีนะต้องบอก เหมือนกันนะว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะที่ผมก็ชื่นชอบนะครับอยู่ในค่าย PP เท่านั้นนะเพื่อนๆเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับวันนี้ขอมาเลยแล้วกัน นะซื้อสปินไปเลยนะครับเพื่อนๆ 90K นะครับมาดูกันหน่อยนะครับจะรอดหรือจะร่วง นะ บอกเลยเด็ดวันนี้ไม่มีแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าโบ๊ะบะมากนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารอดหรือจะร่วง จะรอดหรือจะร่วงครับเพื่อนๆขออภัยนะฮะเสียงเพลงค่อนข้างที่จะดังนะครับเมื่อกี้ไปปรับมานะครับมาต่อกันครับเพื่อนๆ ดังจริงว่ะเสียงเพลงนะ เดี๋ยวไม่ได้ยินคนพูดงานงอกเลยนะครับตอนนี้วายเข้า4ตัวเลยครับเพื่อนๆตกไนท์นะครับทำไมถึงผมบอกว่าวันนี้ผมมาชิวๆนะครับเพราะว่าผมเลือกเวลาที่ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับงั้นผมไม่กล้ามาลงหนักขนาดนี้แน่นอนนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆตามและเสียหน้าแน่นอนนะถ้าหาเวลาช่วงจังหวะที่ไม่ชัดเจนนะครับดูดิ เห็นป่าววายอย่างนี้สวยนะ เม็ดเดียวอาจจะรอดเลยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ หรือต้องตามเม็ด2เม็ด3เดี๋ยวก็มาดูแล้วกันนะครับ แต่ผมว่าวายกำลังดีนะครับ แถว2แถว3แถว4มีติดนะครับถ้าแถว5ติดด้วยยิ่งดีเลยจบละ ไม่เวง ไหนว่าจบว่ะ อะไรวะต้องตามเม็ด2ครับ เม็ดนี้ไม่รอด เฮ้ยเม็ด2ต้องมาแล้วป่ะอย่างนี้ งั้นตามเม็ด2ครับไม่อยู่แล้ว ขอลดเลยขอลดเบ็ดนะครับเพื่อนๆไม่ได้เลยครับเพื่อนๆเสียเชิง พูดยังไม่ทันขาดคำเสียเชิงเฉย นะครับไม่ได้แล้วเพื่อนๆนะครับผมต้องลดเบ็ดนะครับมาอาจจะซื้อ ที่ไม่ใช่ 90K นะครับ โคตรเสียวบอกแค่นี้ว่า ไม่น่าเลยอะเม็ดแรกไม่น่าพลาดนะครับมา 60K ครับ ดูซิรอดหรือร่วง เหมือนเดิมแล้วกันนะครับเพื่อนๆคนเราต้องเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ8 free spin นะครับของจริงต้องอย่างนี้เท่านั้นนะครับไม่อยากอยู่นาน นะครับ นี่ไง งานงอกผมละ โอ้โหแต่คราวนี้นะครับวายค่อนข้างที่จะดี หรือแค่2หมุนดูดิเพื่อนๆขอติดฟรี บอกเลยขอติดฟรี ถ้ามายังไงก็รอดนะครับถ้ามายังไงก็รอดนะครับ ดูดิยังไง ดูดิยังไงวายติดบึ้มบึ้มครับ โอเค เอาแล้วไอ้งามไส้ โอ้โหวิ่งเร็วด้วยครับเพื่อนๆเป็นยังไงครับ ตามคำขอไหม นะครับเพื่อนๆเอาเข้ามาแฝงนะฮะ ตอนนี้วิ่งระเบิดไปแล้วครับเพื่อนๆโอ้โหจบ จบสวย แลแลทั้งนั้นแลแลทั้งนั้นครับเพื่อนๆ ของจริงมันต้องอย่างนี้สิครับ โอ้โห โอ้โหมาอีก จบครับ วิ่งอย่างเร็วดูดิโอ้ย60 เค อีกเม็ดหนังสือเล่มแดงครับจบ ไอ้เวนเป็นยังไงครับดูดิวิ่งดูมันวิ่งดิ โอ้โห โอ้ยจบฮะ ในระยะเวลาไม่ถึง10 นาทีครับ โอ้โห 807K โอ้โหเอามาแค่ 100K ยับครับอู้เลิกเลยเลิกเลยนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆไปลุ้นไปเสี่ยงกันเอง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับไม่ควรรับชมนะครับเพื่อนๆถ้าโดนใจรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเอาออกก่อนที่รักจ๋านะครับขึ้นมาขนาดนี้นะครับเลิกดิเห็นไหมว่าขึ้นมาเท่าไหร่ดูกันเอาเองโอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนไอ้เบนทักมาทางไลน์แอดส่วนตัวเลยนะครับผมมีแจกนะครับเพื่อนๆอ่ะทิ้งท้ายไว้เท่านี้แหละนะครับแคปทันมาก็รับไปนะครับของเล็กๆน้อยๆจากป่องเค ครับโอ้โหลิ้นพันเลยเจออย่างนี้เป็นไข่ก็พันเชื่อผมดิ